สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยมีเครื่องมือที่จะช่วยคุณครูในการสอนฟังพูดภาษาอังกฤษเด็กๆมาฝากนะคะ เครื่องมือตัวนี้นะคะเรียกว่า text to speech converter นะคะ ก็คือการเปลี่ยน text ให้เป็นเสียงนะคะ โดยที่วันนี้เรามีตัวนี้ค่ะ NoteVibe ค่ะ มาแนะนำนะคะ จริงๆมันมีหลายเว็บไซต์แล้วก็หลายตัวมากนะคะ ที่เป็น text converter แต่ที่ปุ๋ยเลือกไอ้ตัวนี้มาแนะนำก็เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีความเจ๋งกว่าหลายๆ อันที่เคยลองมา อย่างแรกเลยก็คือมันมีเสียงที่เป็นแบบเสียงตามธรรมชาติเลยนะคะ ถึง 177 เสียงให้เราได้เลือกลอง และเราสามารถที่จะดาวน์โหลดเป็น MP3 เก็บไว้ได้ด้วยนะคะ เราไปสตาร์ทกันเลย ไปดูว่ามันมีอะไรข้างในค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไป sign in ก่อนนะคะ เพื่อที่จะล็อกอินเข้าไปในระบบก่อน อันนี้เป็นแบบฟรีนะคะ ดังนั้นคุณครูหรือผู้ที่สนใจเนี่ยไปสมัครได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะคะ ก็สมัครง่ายๆนะคะ เมื่อเข้ามาถึงแล้วนะคะ ตัวที่เราจะเห็นตรงนี้นะคะ ทางมุมซ้ายมือของเรานะคะ ตรงนี้เป็นตัวเครื่องมือมีอะไรบ้าง อันนี้ค่ะ Text to Speech Editor ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ Old Editor ก็คือเป็นเวอร์ชันเก่าเขาเอามาให้ลองเผื่อบางคนไม่ถนัดกับเวอร์ชันใหม่ก็ไปใช้เวอร์ชันเก่า Dialogue นะคะ ความเจ๋งของตัวนี้ก็คือมันไม่ได้แค่ทำเป็นประโยคประโยค มันทำเป็น Dialogue ได้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นสมาชิกหรือเราสมัคร subscribe เป็นสมาชิกเขานะคะ เราสามารถที่จะเซฟตัวไฟล์เก็บไว้บนเว็บไซต์ของเขาได้ด้วยนะคะ เก็บไว้เลยไม่ต้องเอาลงไว้ในเครื่องนะคะ แต่วันนี้ปุ๋ยจะมาสอนเวอร์ชันที่มันฟรีนะคะ ในนี้มีอะไรนะคะ สังเกตว่ามันจะมีตัวนี้เป็นตัวกล่องให้เราพิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไป อันนี้ปุ๋ยพิมพ์ไปละทิ้งไว้ละ Good morning everyone, how are you today นะคะ อันนี้เป็นแบบหนึ่งประโยคนะคะ ทีนี้วิธีการก็คือเราสามารถที่จะดูได้ว่าเราเนี่ยต้องการที่จะต้องการแบบไหนเห็นไหมคะ เมื่อเราคลุมดำปุ๊บมันจะขึ้นมาให้เลยว่า คุณต้องการแบบไหน emphasize นะคะคุณต้องการ emphasis แบบไหนแบบ strong หรือเปล่า ลงเสียงหนักหรือเปล่าแบบเบาๆกลางๆ หรือแบบไม่อะไรมากนะคะ มี volume ด้วยนะคะ ต้องการแบบ extra soft soft นะคะ หรือ medium กลางๆ เสียงดังหรือดังมากๆนะคะ มี rate ด้วย ต้องการความช้าเร็วขนาดไหน เด็กเล็กๆ อาจจะแบบช้าๆหน่อย เด็กโตก็อาจจะแบบเร็วๆหน่อยก็แล้วแต่นะคะ มีเสียง pitch นะคะ เสียง low เสียงต่ำ เสียงกลางๆ เสียงสูงๆนะคะ เราอยากได้แบบไหน แล้วก็เราสามารถที่จะ pause ได้ด้วย pause ไป 0.5 นาที 0.5 วินาทีนะคะ หรือเราจะ pause ไปเลย 1 นาที 2 นาทีก็แล้วแต่ ทีนี้เรามาดูว่าเมื่อเราไม่เซตอะไรเลยกลางๆแบบนี้ มันจะได้อะไรนะคะ เรามาดูตรงนี้ค่ะ เมื่อเราเลือกได้แล้วว่า อันนี้คือประโยคที่เราต้องการนะคะ เราก็มาเลือกเลยว่า เราต้องการ native speaker ประเทศไหนนะคะ มีอังกฤษนะคะ มีหลายประเทศมากเลยนะคะ เราอาจจะไปสเปนก็ได้นะคะ เราอาจจะไปFrench ก็ได้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะอันนี้เราเอาเสียงมาตรฐานก่อน เอาเสียง US นะคะ เอาคนที่ชื่อว่าเอมมาแล้วกัน ตรงชื่อตรงนี้เป็นจะบอกว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะ แล้วก็ไฟล์ที่เราต้องการแบบไหนเป็น MP3 นะคะ แล้วเราก็กด convert เลยค่ะ เมื่อ convert เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟล์ก็จะมาอยู่ตรงนี้ละ เราไปฟังกันด้วยกันเลยนะคะ
Good morning everyone, how are you today?
เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเราพอใจกับเสียงนี้แล้วก็เซฟ แต่ถ้าเราไม่พอใจเราไปดูไม่ชอบอ่ะ อยากได้ภาษา อยากได้สเปนอ่ะ เรามาดูซิ เพเนโลเป้ นะคะ แล้วเราก็ลองไป convert ดูค่ะ อ๋อ เพเนโลเป้ไม่ support นะคะ มันก็จะมีบางอันที่ไม่ support ด้วย หรือของอิตาเลียน เราไปดูโรซ่านะคะ ต้องลองสังเกตนะคะ ถ้าเกิดมันขึ้นมาโอเค เราไปฟังซิ ของคุณโรซ่าที่เป็นภาษาอิตาเลียนจะเป็นยังไง
Good morning everyone, how are you today?
<laughs> อันนี้ก็เป็นแบบอิตาเลียนนะคะ <laughs> ก็ถ้าเกิดพอใจแล้วต้องการแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ พอดาวน์โหลดแล้วเขาก็จะไปเก็บไว้ให้เราตรงนี้นะคะ เก็บไว้ในโฟลเดอร์เก็บไว้ในโฟลเดอร์ของเรานะคะ ทีนี้อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆ มันก็จะไปอยู่ในนี้ให้เราเรียบร้อยแล้วเป็นไฟล์ MP3 ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกอันนึงที่น่าสนใจค่ะ เพราะนี่มันเป็นประโยคเดียว แต่ทีนี้มันเป็น dialog ค่ะ dialog ก็คือเราสามารถที่จะ add ได้หลายๆคน อย่างอันนี้ปุ๋ย add ไว้แล้ว3คนนะคะ เป็น dialog ระหว่างคนแรกคุยกับคนที่2แล้วก็คนที่3เราก็ add เราไปได้เลย อันนี้ปุ๋ยก็เตรียมไว้ละเป็นเดวิดนะคะ ทุกครั้งที่เราทำอะค่ะ แล้วเราออกจากโปรแกรม พอเราเข้ามาอีกครั้งเนี่ย ตัวสุดท้ายของมันนะคะ มันจะค้างไว้ให้เรานะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะมาต่อแล้วก็ทำอะไรต่อได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเอมม่าแล้วก็คนที่3เป็นเอวานะคะ แล้วก็กลับมาที่เอมม่า กลับมาที่เดวิดคนเดิม dialog ตรงนี้มันดีตรงที่ว่านะคะ เราสามารถที่จะถ้าเกิดต้องการอีกก็ add อีกก็ได้ add อีก แล้วว่า อาจจะบอกว่า see you in the class แล้วปุ๋ยก็ใส่เป็น เพราะมันมี Ava อยู่ตรงนี้ปุ๋ยก็อ่ะ Ava อีกอันหนึ่งแล้วจากนั้นเมื่อเราโอเคกับ dialog ของเราแล้วเราก็ทำการ create เลยนะคะ เมื่อ create แล้วมันจะ process แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บเดียวจริงๆค่ะ แล้วก็ลองไปฟังด้วยกันนะคะ อันนี้มันจะมาเป็นหนึ่งไฟล์ที่มีรายละเอียดทั้งหมดให้เลยนะคะ
Good morning, Jane. How have you been?
Hello Dave, I'm good. How about you?
Hello, Jane. Oh, hi Dave. The class will start soon. Hurry up.
Okay, let's go.
See you in the class.
เห็นไหมคะ ถ้าเราพอใจแล้วก็กดดาวน์โหลด มันก็มาอยู่ในนี้ให้เราเหมือนเดิมนะคะ ข้อดีของมันนะคะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือแน่นอนคุณครูเห็นจากตรงนี้แล้วก็เอาไปใช้ในการฝึกฟังเด็กๆได้เลย มี dialogue อะไรที่คุณครูสนใจนะคะ คุณครูก็เก็บมันเอามาลงในนี้ หรือพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนอยากจะแม่อยากจะสอนลูกๆฟังจังเลยนะคะ dialogue อันนี้น่ารักมากเลย อยากจะให้เด็กๆได้ฟัง ก็เอามาใส่ในนี้แล้วก็เอาไปฝึกได้นะคะ ความช้าความเร็วก็ไปลองเลือกได้นะคะ อันนี้ก็เป็น text online นะคะ text to speech converter นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีนะคะ แต่ถ้าไม่อยากฟรี อยากจะเก็บไว้บนคลาวด์บนเว็บไซต์ของเขาก็ไปสมัครเป็นสมาชิกเขาได้นะคะ ก็ฝากไว้ค่ะสำหรับคนที่สนใจ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วปุ๋ยจะมีคลิปใหม่ๆ มีไอเดียเด็ดๆ ไอเดียดีๆ ที่น่าสนใจมาฝากในครั้งต่อไป สำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ